พี่พลอยสู้ๆเอาชมรมพนัสก็มานะครับพี่เก่งพี่หลิว พี่สวัสดีครับเฮียเปียกฮัลโหลขยันจังเลย นี่ชาวพนัสอีกแล้วครับ
วันนี้ต้อง30ขึ้น
นี่กี่โลแล้วครับ
ตอนนี้พี่12กิโลแล้ว
โอ้เก่งมากพี่ชาลีน่าล่ะ โอเคเก่งมากครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Therunningboy นะครับพอดีวันนี้เรามาลอง run และก็ทำ Hill Repeat กันนะครับวันอาทิตย์เนาะก็จะเจอเพื่อนๆเยอะหน่อยนะที่ชายหาดบางแสนนะครับที่ชลบุรีนะครับก็ป่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศเขาสามมุกแล้วก็บรรยากาศเพื่อนๆที่ฝึกซ้อมกันอยู่เนาะจริงๆส่วนใหญ่จะไปบางแสน10จะไป10ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ก่อนจะเร็วๆนี้ก็จะถึงก็จะมีงานหลายงานนะครับป่ะไปดูบรรยากาศต่างๆในบางแสนกันดีกว่าเผื่อเพื่อนๆคิดถึงบางแสนกันเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการฝึกซ้อมของบางแสนจริงๆช่วงนี้บอยก็เบี้ยวไม่มาหลายอาทิตย์แล้วครับ ไปแต่เริ่มซ้อมละไปสู้เมื่อสักครู่บอยวิ่ง5กิโลเนาะแล้วก็แวะมาเข้าลงห้องน้ำที่ S2 นะครับ เฮียเปียกอาจารย์หลิวนะครับเฮียเลี้ยงนะครับพี่เก่งนะครับ ไปอยู่ที่ S2 บางแสน ก็กลับมาถึงคาซาคาปิโก้นะครับก็จอดรถกันอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆจอดอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับฟูบยาวมากเลยครับวันนี้มากันเยอะมากสวัสดีครับ วันนี้มาลองรันกันเยอะมากแล้วก็บรรยากาศบางแสนนี่คึกครื้นไปกับนักวิ่งมากๆนะฮะวันอาทิตย์นี้นะครับบอยก็วางน้ำไว้แต่เกลือแร่บอยหายอ๋อเกลือแร่บอยอยู่นี่ แสดงว่าขาแรงมาโฉบแรงเดี๋ยวเรา บอยพาวิ่งไปหาดบางแสนเนาะอย่างที่เมื่อกี้เราจอดรถเนาะเดี๋ยวจะพาแบบบรรยากาศพาหาดบางแสนสวัสดีค่ะแล้วเดี๋ยวพาโรลลิ่งรอบเขาสามมุกนะแล้วก็ไปคุยแล้วก็ดูบรรยากาศการฝึกซ้อมกับเพื่อนๆกันปะจะได้ไม่เหงา <laughs> ไปครับวิ่งเล่นกัน นี่พี่เอนะครับ เมื่อสักครู่บอยก็วิ่งเล่นอยู่กับพี่เออยู่5 โลนะครับจะพอดีปวดท้องเลยแวะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ปะการัง ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศแหลมแท่นยามเช้า วันนี้แหลมแท่นก็ถือว่าอากาศค่อนข้างดีนะครับไม่ชื้นเท่าไหร่ เหมาะแก่การฝึกซ้อม <laughs> นี่ตรงลานจอดรถแหลมแท่นนะครับสวัสดีครับ <laughs> ลองดูวันนี้น่าจะสัก15 โลนะครับ วันนี้ว่าจะวิ่งสัก15 กิโลครับ <laughs> มีโครงการท่าเทียบเรือแหลมแท่นนะครับโอ้ทำซะสวยเชียว นี่นะครับเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็บรรยากาศตรงแหลมแท่นตรงนี้สวยนะครับ วันนี้คลื่นลมแรงเยอะนิดนึงครับ ค่อนข้างจะมีลมดีเลยครับนี่เป็นยังไง โอ้โหคลื่นแรงมาก พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะฮะ สวยมาก ใครอยู่กรุงเทพก็เหงาๆก็ขับรถมาสัก 80-90 กิโลนะครับมาวิ่งบางแสนได้ มาลองรันยามเช้าหากาแฟกิน หาข้าวต้มอาหารทะเลอร่อยๆแล้วก็ขับกลับกรุงเทพก็ได้นะครับ <laughs> แต่อาจจะต้องตื่นเช้าหน่อยนะเพื่อจะได้ไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวตามไปพี่ อันนี้เหล่าทวยเทพนะฮะ สุนุ่นแอนนะครับไม่ใช่ <laughs> พี่พลอยสู้ๆครับพี่เบ๊กก็กลับมาโรงแรม S2 อีกรอบนะครับ ตรงโค้ง S2 ก่อนทางตรงของบางแสนซีรีส์นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูชายหาดกันดีกว่า <laughs> โอ้ ชายหาดขยะเยอะแต่เขากำลังกวาดขยะกันอยู่ไปดูเขากวาดขยะกันดีกว่า ไปดูรถกวาดขยะกันดีกว่า <laughs> นี่นะครับขยะก็จะถูกพัดมาเกยตื้นครับเต็มเลยครับยาวไปถึงนู่นเลยครับ ยาวไปตลอดแนวเลยครับ ก็เขาก็จะทำการเก็บนะครับแต่น่าจะหลายรอบนะกว่าจะหมดนะแต่จริงๆอ่ะใครทานอะไรก็พยายามเก็บไปด้วยนะดูดิเราต้องรักกันนะฮะธรรมชาตินะครับเพราะว่าธรรมชาติก็ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะพวกสารเคมีพวกผลิตภัณฑ์พวกพลาสติกต่างๆก็ทำลายไม่ได้นะยังไงก็ต้องช่วยกันรณรงค์ เรื่องขยะด้วยนะครับ กินแล้วก็ทิ้งลงถังนะครับ <laughs> ไปนี่นะครับบรรยากาศชายหาดบางแสนยามเช้า เดี๋ยววิ่งกลับละ ไปบนเขาสามมุกเหมือนเดิม อย่าพาไปดันเนินกัน นี่ พี่ๆก็มาฝึกซ้อมกันเยอะครับ กลับมาเจอเหล่าทวยเทพนะครับ พี่เมย์พี่เลยาพี่ก๊อตนะครับ <laughs> โซ่ สวัสดีครับโซ่ครับ ถ้ามาลองรันวันอาทิตย์ช่วงนี้จะไม่เหงาเลยนะครับใครอยู่ใกล้ๆมาบางแสนบ่อยๆ <laughs> จริงๆพวกเพื่อนๆผมเนี่ยนัดกันทุกอาทิตย์นะครับ แต่ก็ผมช่วงนี้เบี้ยวเยอะไม่ค่อยได้มา ไม่เคยขายเสื้อเลยนี่เสื้อครับปกติจะไม่ชอบขายของนะ <laughs> ก็เสื้อนะครับก็ลองไป กดลิงก์ผ่านได้ถึงประมาณวันที่8เนาะจริงๆถ้าก่อนหน้านั้นก็ลองเทคมาในเพจก็ได้ครับทำเผื่อไซส์มาอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่มากนักนะครับเผื่อลองดูเผื่อใครอยากได้นี่เสื้อสีส้มด้านหลัง เห็นหรือเปล่า <laughs> ก็ลองดูนะครับ ลองไป F ได้ตัวละ300เท่าไหร่นะ20 บาท แล้วก็ crop ตัวละ300นะครับแองแม่บ้านนะครับกิโลละครับ
5 กิโลค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมครับเก่งมากเราทวยเทพมาแล้วอ้าวแล้วจูเนียร์ โซโซ่ นี่ก็จะเป็นเนินแรกของบางแสน10นะครับเนิน Coffee to Die For นะครับมาดูเหล่าทวยเทพของเราดันเนินกันดีกว่าครับ ดันเนินเท่าไหร่เพจ2สิ เดี๋ยวมันไม่ใช่นะ นี่พวกเราก็ Hill Repeat กันนะครับ เนินนี้ก็ชันน้อยๆไม่มากหรอกครับ แต่ก็อย่าเปิดแรงใส่เขาครับเพราะว่า ยังเหลืออีกหลายโล <laughs> ยังไม่ครึ่งทางเลย เกือบย่อแล้วแป๊บเดียว สุภาพสตรีท่านนี้แข็งแรงมาก กิโลแล้วพี่20
3 โล22แล้ว
โอ้ย19 โลสุดยอดขึ้นเสร็จแล้วก็จะเป็นทางลงนะครับ บางแสน10นะ21ด้วย <laughs> เดี๋ยวเข้าเขาสามมุกกันครับ นี่มีเสื้อ B2R มาเยือนบางแสนด้วยนะครับเนี่ย วันนี้ซ้อมกี่โลครับ
วันนี้เอาแค่12ครับ
ซ้อมไปไหนครับคุณพี่บางแสนไหม
เตรียมบางแสน42ครับ
โอ้มีเวลาครับ
ใช่
สู้ๆนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่บอย
เก่งมากครับ
พี่บอยสู้ๆครับ
ขอบคุณนะครับบรรยากาศก็เริ่มมีลิงครับ ลิงจ๊กจ๊ก ลิงจักจัก ฮัลโหล กินมะม่วงกันอยู่ กินมะม่วงกินข้าวโพด อ่ะตัวนี้เลย ไปดูดีกว่านะครับ ว่าตรงนี้มีอะไร ว่าองค์เจ้าแม่กวนอิมด้านหน้าเป็นยังไงนะครับไม่เคยดูเลยครับ ใช่ไหมผมวิ่งมานานมาก ไม่เคยเห็นองค์ด้านหน้าของท่านเลยอะโอ้สง่างามมาก นี่แล้วด้านหน้าก็มีสะพานนะครับ มีสะพานข้าม น้ำ แล้วก็เป็นวิวโอ้สวย อยู่มานานมาก ตั้งแต่เกิดมา40 กว่าปีเพิ่งเคยเดินมาตรงนี้ <laughs> คือผ่านบ่อยมากแล้วตั้งแต่เด็ก <laughs> ครั้งแรก พามาดูด้วย <laughs> เอาแล้วครับหาเรื่องอู้เหนื่อย <laughs> เมื่อกี้ดันเดินเพชรสีต้นๆตามเพื่อนมานะครับ ปลดโรลลิ่งตรงเขาสามมุกแล้วนะครับ ก็เหลือเนินด้านหน้าให้เราไปดันต่อ <laughs> ช่วงโรลลิ่งตรงนี้เนาะ <laughs> ใช้ได้เลยโรลลิ่งเหนื่อย มาถึงเขาสามมุกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้น้ำของบางแสนนะครับกิโลเมตรที่6นี่แล้วก็วิวยามเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้น แล้วก็นี่เขาหินปูน สวยงามมาก ฮัลโหล ไม่กล้าไปใกล้ น้องลิงมันดุนะ ด้านหน้าก็จะเป็นเนินนะครับสวัสดีครับ ด้านหน้าจะเป็นเนินอีกที และตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ ถ้ามีลิงอยู่ตลอดทาง เวลาเจอลิงอย่าไปยึกยักใส่เขานะ เดินก็เดินเลยทำอะไรก็ทำเลยอย่าไปทำกลัวพอเขาเท่าถ้าเดาไม่ถูกเขาก็จะ ดูแบบ aggressive หน่อยๆนะครับ <laughs> นี่ดันเนินไปจุดชมวิวเขาสามมุกนะครับ ตรงนี้ชันนะถ้าสังเกตดีๆชันมากเลยเห็นไหม ดูตรงพี่พลอยดิ สูงนะนี่เราไม่ได้อยู่ลอนดอนนะครับเราอยู่เขาสามมุก เขาสามมุก ทางลงลงก็ลงชันนะถ้าสังเกตดีๆ ชันใช้ได้เลย ดันเนินอีกรอบครับ พี่หน่อยได้ดิพี่พลอยดันดิ ไปเร็ว เฮ้ย อันเนินสุดท้ายฮึบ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  ฮึบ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  พี่พลอยสู้ สุดแล้วจะสุดแล้ว สู้ เนินเขาสามมุกเป็นไงบ้างครับพี่พลอย
มันสนามซ้อมบ้านเรามันก็จะแบบเหมือนกับเราวิ่งถนนเรียบแหละครับ
ครับเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหอย่างขิงเลยอะถนนเรียบ โลเท่าไหร่นะครับ
โลที่25
ภายใน
อาทิตย์นี้
อ๋อ นึกว่าวันนี้นะ2 ชั่วโมงครึ่งครับได้กี่โลครับ
24 โล
โอ้ย
เลยเหรอ
ยังโหด โปรสี่ครับนี่ทุกคนถามว่า SL ดีไหมครับ Evo SL
ดีมากครับ คือเป็นรองเท้า long run ที่แบบ
ต้องเสียตังค์
ออกหมายที่เงินนะ
ใช่ใช่
<laughs> ป้ายยากันอยู่นะเนี่ย ผ่านไป 11 โลนะครับก็กลับมาจุดที่เราจอดรถกันนะครับ <laughs> อยู่นาฬิกาทุกรอบเลยครับนี่ก็หยุดละ <laughs> น่าจะได้ 11 โลนี้เดี๋ยวไม่แน่อาจจะไปถ้าเพื่อนยังไม่มากันไม่เยอะเดี๋ยวไปเก็บจ็อกอีกสัก 4-5 โลนะครับให้ได้สัก 15 โล
ไปแล้วไป
งอแงหน่อยฮะ <laughs> ช่วงนี้งอแงการวิ่งครับนี่น้ำผมนะ นี่ดีสุดเลยครับกาแฟ เป็นเด็กติดกาแฟ <laughs> บรรยากาศดีนะครับบางแสน นู่นมองไปก็เป็นวิวทะเลนะครับ เขาก็โล่งๆ มาลองรันกันได้ <laughs> ผมจะพยายามมาทุกอาทิตย์นะถ้าไม่ติดธุระอะไรที่บ้านหรือไม่ต้องไปเดินทางไปไหนนะครับ แก๊งนี้กำลัง warm แบบอูกันดานะครับ แต่ข้างหลัง warm เสร็จแล้วกลายเหมือนอะไรนะครับ
อุทกภัยครับตอนนี้
<laughs> นี่ warm ยืดเหยียดแบบอูกันดา <laughs> ประมาณ10 นาที100 ท่าครับ พี่ใหม่ก็ยังไม่จบนะเนี่ย18 โลแล้วเดี๋ยวต้องไปสไตล์ขึ้นเนินอีกใช่ไหมครับ กี่เที่ยวพี่8 เที่ยว50 เมตร8 เที่ยวคุณเทพยิ้มกี่โลครับเทพยิ้ม
2 โลครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยังมากกว่าเราเราขิงเขาไม่ได้ละ
75 นาที
<laughs> เรียบร้อยจูจูพี่ไอกี่โลครับพี่สู่กี่โลครับ
15 โล
โอ้ยทุกคนจบด้วยเก่งมาก
90 นาที
นี่ก็มีขาแรงนะฮะสวัสดีครับ สู้ๆครับ ไปสไตล์ขึ้นเนินสัก 2-3 รอบนะครับ ใส่ขึ้นเนินนะครับ8 เที่ยว เดี๋ยวผมไปเก็บเย็นนี้อีกรอบนะครับ ช่วงนี้ผมไม่มีโปรแกรมนะ ผมไม่ได้ซ้อมเลยคือเรียกอะไรไงรักษาสภาพนะไขมันเกินไม่รู้อาจจะข้ออ้างกับตัวเอง วิ่งมาเยอะแล้วมันโรยพอสมควรก็เลยช่วงนี้ก็เลยแบบพยายามรักษาสภาพแต่ก็ใกล้งานแข่งแล้ว อาทิตย์นี้ซ้อมแล้วอาทิตย์หน้าต้องกลับมาซ้อมแล้วครับ นี่ดูท่าด้วยโอ้โหท่าอย่างเท่อะ I believe I can fly <laughs> โอ้ยนี่พี่ใหม่สไตล์ครับโอ้ขึ้นเดิน ยอด นี่แก๊งเด็กพนัสก็แข็งแรงมากครับแก๊งเด็กพนัส
จะ20 โลแล้ว
สุดยอด นี่เทพบิ๊กครับเทพบิ๊กเทพบิ๊กจะลงบางแสนมาราธอนไหมครับ
ฮะ
บางแสน42 โลไหมครับเทพบิ๊ก
ทุกอย่างอยู่ที่
สุดยอดครับ
โทรไปครับ สวัสดีค่ะ มา
นี่ดูนักวิ่งอูกันดา ขึ้นเนินด้วยนะเนี่ย5 4 3 2ไป ครับ สุดยอด เอาพี่ชาตามผู้หญิงไม่ทันได้ไงพี่เยม ทำไมขาแรงมานี่ล่ะคนเดียวเลยเนี่ยเหงาไหมเนี่ย
ไม่เหลา
พี่ใหม่มาแล้วพี่ใหม่มาแล้ว ก็มีเพื่อนก็สนุกดีนะครับมีการฝึกซ้อมแบบหลายๆแบบเลยเกินนะครับ มีทั้งดูดิอูกันดาข้างล่างก็น่ารักดีนะครับแล้วก็มีสไตล์กันด้วยนะครับอันนี้สายโหดนะ <laughs> สไตล์ขึ้นเนิน8เที่ยวยัง warm แบบอูกันดาอยู่เลยครับเนี่ยยืดเหยียดแบบอูกันดา
นี่ยังไม่สตาร์ทวิ่งเลยนะครับ
<laughs> สุดยอด โอ้โห100ท่าจริงๆเนี่ยเกิน100ท่าด้วย น้องหมายังงงเลยเนี่ย โอ้สวัสดีครับ ขยันจังเลยครับ
ทำไงนะ สักพักหนึ่งรถกวาดไปหมดเลย
หนึ่งสอง
ขึ้นมา
แฮมด้วย
แล้วก็ มันเหมือนหมุนไหลไปด้วยนะ
โอเคครับผมครับท่าสุดท้ายครับ
ตามพี่ตีค่ะ
สุดยอด กิโลพี่โต้ง เฮ้ย18จริงอ่ะ ทำไมมาช้า
เออ
ขอบคุณครับ
กูดาวอยู่ ก็ไม่รอดโอ้
ทำไมอ่ะร้อนเหรอ
ร้อนหน่อย
อากาศเป็นไงบ้าง
ฟิวก็ล่าง
แล้วคิดว่าบางแสนปีนี้จะร้อนไหม
แรกๆก็
เหมือนจะเย็น
ให้รถให้ฝนตกเนาะ
ใช่สิ่งเดียวที่จะลุ้นให้ก็คือฝนตกจริงๆครับไม่งั้นร้อนแน่ <laughs> อีหลีจากฉะเชิงเทรานะครับมาซ้อมถึงบางแสนเลยนะฮะ
สู้ตาย
กี่โลพี่วันเนี้ย
15ค่ะ
เก่งมาก
จริงๆแต่ว่าโค้ชสั่ง90 นาทีแต่มากับเขาไง เขาก็ลากมาร่วมขบวน
สุดยอดพี่วันนี้บรรยากาศคึกคักมากคนเยอะมาก เลนนู้นคนเยอะมากๆเลยครับ สู้ๆนะครับ
ครับ
นี่แก๊งนี้ก็ half นะครับสองท่านนี้ นี่เขามาชุมนุมอะไรกันครับเนี่ย
อะไรครับ
มาชุมนุมอะไรกันครับเนี่ย
มาป่วนเขาสามมุกครับวิ่งชมเลเทไปหาเขาครับ ใส่เสื้อ Therunningboy มาครับ
พี่ระยากี่โล
5 โลครับ
สุดยอด สู้มาก
โลลาบ เหนื่อยแล้วทีเดินตั้งแต่เขาแล้ว
เหมือนเดิมเหรอครับ
อันนี้ไม่ใช่ M ไหมใช่ M อันนี้ใช่ M ไหม
อันน่าจะ M เฮ้ กิโลครับ
6 โลแล้วพอละ
สุดยอดเลยครับวันนี้บางแสนเป็นไงบ้างครับ
10โอ้อากาศร้อนชื้น
<laughs> นี่ขอบคุณแตงโมจากจรินด้วยนะครับเพิ่งรู้ฮะไปอุดหนุนจรินได้ครับมีของฝากจากญี่ปุ่นด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปยืดเหยียดกันอีกนิดหน่อยนะครับถ่ายบรรยากาศเล่นๆนะกับพี่ๆเพื่อนๆนะฮะก็ฝึกซ้อมกันนะครับแล้วก็ นี่เห็นแก๊งนู้นก็พี่ๆก็ยืดเหยียดกันนะครับ vlog นี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปยืดกับเพื่อนๆก่อนแล้วก็ไปหาอะไรทานนะครับยังไงก็ลองดูเนาะเผื่อมาวนเขาเล่นนะ Hill Repeat นะฮะก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจเนาะเวลาฝึกซ้อมที่ตรงไหนที่มีเนินนะครับก็มาซ้อมเนินนะครับแล้วก็เก็บระยะแล้วก็มาเที่ยวชมบรรยากาศบางแสนนะครับอยากให้คนอื่นมาอยากให้ทุกคนมาบางแสน ไปครับ vlog นี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
It's too late to try to go.